สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปสุผู้สุคน ครับ ไอคลิปนี้ก็ มาขึ้นกายางครับพี่น้อง ไม่ได้ขึ้นเป็นแบบต้นสูงๆแบบนี้เด้อครับเด้อ จะขึ้นแบบเป็นตอครับผม เนี่ยครับ ตอแบบนี้ครับผม ก็ประมาณ 6,000 ต้นครับผม แต่ปัญหานะครับผม ทางออก เนี่ยจุดหนึ่ง ถ้านักหนาแล้ว รอหลังเบาครับเพราะว่ามันจะไปขึ้น2จุดครับ อยู่หม่องนี้ 4,000 ครับผม อีกจุดหนึ่ง 2,000 นี่ครับ ปัญหา ตอนนี้ก็ยุบปลวกแดงระยองครับ ว่าปลวกแดงระยองก็เจ้า กะยางพาราขายครับเพาะยางพาราขาย นี่ครับ ปัญหา น้ำก็ไหลแห้งแห้ง น้ำไม่เจ้า ลดเด้อครับ น้ำก็ไหลมาบัดนี้ ไหล ปัญหาหลุมหม่องนี้แหละครับพี่น้อง ถ้าจะถอยขึ้นฟังพุ่นกะ ฟังตูดรถน่ะ ก็หลุมคือกันครับ ถ้าผมถอยรถเป้าแล้วไปตั้งลำมา แล้ว ปัญหาก็คือ คล้ายๆกันครับผม คือปัญหาตอนนี้ผมก็บ่รู้ว่าสิฟังไผ ก็คือ ผู้พามากอะบอกให้ลงทางนี้ แต่ยายเสียสีส้มๆอ่ะ เพิ่นก็บอกว่าหามา ถ้ามาแล้วติดแห้ง รถไถยังดึงบ่ขึ้นนอกจากรถแมคโครนะ ถ้ารถหนักแล้วนะ จะเอารถแมคโครใส่มาดึง ครับ ฟังพุ่นกับบ่เท่าไหร่ครับมันมีหลุมเดียวหลุมคล้ายๆกันกับหลุมเมื่อกี้เนี่ย หลุมเดียว เอ้า ท่อนี้มันพ่วงใส่นี่มันคือเป็นจั่งซี้ พ่อน้ำมันไหลแห้งแล้วอะ เดี๋ยวถอยขึ้นดีกว่า ครับพี่น้อง ขึ้นใกล้เสร็จแล้ว
มันเต็มหาพันพอดี
ขอโทษขออภัย นอนหลับ
ใช่เหรอ
ก็เลยได้มาถ่ายตอนเสร็จครับ
นี่200 2 1ได้กันพอดี 200ปนกันมั่วไปเบิด เห็นไปอยู่ขั้นนี้ครับ มันบ่ แต่ว่า251 สมมติมันไปอยู่แล้วพันหนึ่งก็ขึ้นพ่วงนี่คือสองล้อ
แดดก็ร้อนพี่น้อง
คนก็ต้องเอาไปให้หมู่คนอีกแผงนึงว่า แต่ฉันคนบ่ขยะไว้ฉันบ่มีไง251เรียนมาเนี่ยสิ แต่ไทยบ่
ตอนแรกว่าใส่5,000เอ็ดมันแล้วว่าใส่6,000ครับพี่น้อง บัดนี้เพิ่นใส่รถสองคัน ก็เลยใส่5,000 5,000ต้น มื้อนี้ตอนเช้าๆก็นึกว่ามันสิครึ้มเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสินอนพักผ่อนอากาศเย็นๆ เอา
เหลือเป็นร้อยนะไฟ โอ้ยร้อยไม่กลัวหรอกปิดท้ายไม่ได้เป็นร้อยหรอก ไม่ได้ปิดท้ายเลยกลัวทำไม
ปลวกแดง ปลวกแดงจังหวัดระยองนี่เจ้ามีกิจการหลายอย่างครับผม เพาะกล้ายางขายแล้วก็ ผลไม้ครับ ทุเรียนครับฝั่งตรงข้ามฝั่งพุ่นนะ สวนทุเรียนนะครับเด้อ
ท่านพอดีแล้ว เปลี่ยนไปข้างหน้าห้องนึง พอดีเลยขั้นนั้นก็คือกันนี่ต้องแซ่หาพันกำลังมาหอด อันนี้เป็นพ่วงมั้ง
ผม แม่นอยู่ได้ยินเมื่อวานผมโทรไปมันว่าใส่รถสองคัน
ใส่รถสองคันวะ
เออ
เอา1,000ไม่ เรา
เอาไปลงปากชม เลยครับพี่น้องจังหวัดเลย โอเคครับ เดี๋ยวผม รอคุมผ้าใบเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ มาท้ายกับออกการเดินทางนะครับเด้อ ครับผม กะ ออกมาฮอด ทับล้านเนาะครับผมอยู่ ป้อมทางหลวงทับล้านก้อนขึ้นเขาปักครับผม แต่ว่าสิแวะอาบน้ำครับ แวะอาบน้ำยังจะเดินทางต่อพี่น้อง ตอนรถขึ้น ออกจากสวนเพิ่นน่ะต้องขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ ก็ได้แค่ บ่หลายบ่โดนครับพอดีมือกล้องจำเป็นครับพี่น้อง <coughs> กะ รวมทั้งของทั้งรถเนี่ย13 ตันกว่าครับ รถหนักหลายก็ขี่บ่ม่วนพี่น้อง ไฟเริ่มไปหลายหลายหลอดแล้วครับผม จะบ่เป็นหยังเดี๋ยวไปเติมไม่ก็ได้ดอก ลีออนนี่ก็สิบ่แกล้งหรอกครับ มันน้ำมันเข้า มันมาเริ่มแจ้งแล้ว
ต้องเปลี่ยนหรอ
ไอ้ตัวนี้ก็ บ่แกล้งแล้ว
มีตัวเดียวแม่นบ่
แม่น กะ ติดแบบนี้ก็บ่แม่นว่าตำรวจสิบ่จับเด้อครับ ถ้าตำรวจตั้งด่านยามคืนน่ะจับครับผมไปเจออยู่ขอนแก่นแล้วครับผม ก็ธรรมดาแหละ อยากสวยอยากงามเนาะ อยากแต่งเนาะ แต่ก็บ่รู้ว่ากฎหมายเฮาประเทศไทยนั่น จะเป็นแบบใด รถก็ซื้อ แค่อยากให้รถสวยรถงามก็ ยังมาจับอยู่ มีลีออนข้างหลัง ครับผม แต่ตัวนี้นะปกติมันเส้นยาวนะครับเด้อ เส้นยาวไปหอดฟังคุณแหละ เนี่ยเส้นที่สองเส้นแรกผมใส่ได้แค่อาทิตย์เดียวครับ เอ้ยบ่เป็นอาทิตย์เดียว ประมาณ2 คืนครับ ขาดแล้ว ขาดแบบ สนิทเลยครับ บ่วิ่งสิแหละ แต่นี่ยังขาดแบบว่ายังมีแสงไฟออกมาอยู่อยากจะวิ่งอยู่ แต่นอกนั้นน่ะบ่แล่นแล้ว กาไปเปลี่ยน ยังได้เพิ่มเงินอีก200ครับ
แต่ว่าด่างคือโค้งแท้
เดี๋ยวที่ไปเคลื่อนรถใหม่อยู่ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวผมขออาบน้ำอาบทาเนาะเดี๋ยวจะได้เดินทางต่อครับผม ผมก็ขอจบคลิปลงแค่นี้เนาะเดี๋ยวจะพาคุณรสตรีไปอาบน้ำศรีพันยา ไปอาบน้ำแล้วก็เดินทางต่อครับผม ก็ บ๊ายบายครับสวัสดีครับผม